ที่ผ่านมาชอบซื้อกินนัก วันนี้ก็เลยทำเองซะเลยก๋วยจั๊บญวน
Yimmy Story
ขั้นตอนแรกก็เอาน้ำมาต้มวัตถุดิบที่ใช้ทำซุปก็จะมีรากผักชี เอ้ยรากผักชีแล้วก็หอมใหญ่ ส่วนผักอื่นๆเอาไว้ on top เพราะเราชอบกินผัก ไม้เซลฟี่ก็ไม่มี แต่ก็อยากจะโชว์ผักโชว์ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย มือหนึ่งทุบรากผักชี มือหนึ่งถือกล้อง เส้นก๋วยจั๊บญวนก็จะเป็นตราช้าง มีเส้นใหญ่กับเส้นเล็กให้เลือก ที่อยู่ในมือนั่นก็มีหอมเจียวด้วย ก๋วยจั๊บญวนต้องใส่หอมเจียว อย่าใส่กระเทียมเจียวนะมันไม่อร่อย กระดูกหมูคุณแม่บอกให้เอาไปล้าง เอาเป็นเด็กดีก็เชื่อฟังพ่อแม่ ไปล้างเสร็จก็กะจะยกขึ้นมาโชว์ ไม่รู้เลยว่ามันมีน้ำจะหกลงมาขนาดนั้น วางชามลงก่อนแล้วไปเอาผ้ามาเช็ดซะตัดผ้ามาอีกที ก็เอากระดูกหมูลงหม้อ น้ำเดือดไม่เดือดไม่รู้แล้วทีนี้ อยากจะถ่ายอยากจะกินเร็วๆแล้วหิวข้าว เมื่อกี้ยุงบินผ่านนะเห็นไหมรากผักชีที่ทุบไว้ก็ใส่ไปนะเมื่อกี้ แล้วก็มาหั่นหอมใหญ่ จะหอมใหญ่นี่แหละจะทำให้น้ำซุปเราหวานเอื่อมเจือม ต้องใส่น้ำตาลนะคะ หวานจริง อันนี้เป็นสูตรเราเอง คิดเองทำเองเพราะชอบกินหอมใหญ่ ปอกเปลือกหอมใหญ่ออกได้นะแต่อย่าปอกลอก ปอกไปปอกมาก็รู้สึกว่าไม่มีใครเห็นหน้าเรา เลยขยับหน้าสวยๆของเราลงมาที่กล้องนิดหน่อย ตอนนี้ไม่สนใจแล้วว่าวางเปลือกหอมใหญ่ไว้ตรงไหน จัดเรียงกล้องให้สวยงาม จะมีใครรู้ไหมนะว่าข้างหลังนี่คือรกมาก <laughs> หั่นเสร็จแล้วก็โอ๊ยทำตก จะบอกว่าหั่นเสร็จแล้วก็เอาไปใส่หม้อซะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องระวังน้ำซุปกระเด็นก็ต้องเต้นออกไปตามจังหวะ ผักชีเมื่อกี้คงไม่พอเลยมาทุบใส่อีก ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลยก๋วยจั๊บญวนหม้อนี้มันคือของเราใส่เท่าไหร่ก็ตามสบายหัวใจที่ไม่อ่อนล้า ลืมบอกไปว่าใส่เกลือแล้วก็รสดีด้วย นี่คือตักอะไรก็ไม่รู้ออกแต่แม่บอกว่าให้ตักออกด้วยนะ แล้วก็มาจัดกล้องนิดหน่อยให้มันตรงมุม อยากจะมีท่าพิเศษพิสดารให้ทุกคนจำได้ รสชาติอาหารจะเป็นยังไงไม่สนใจละทีนี้อ้าวช็อตใส่เกลืออยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยนี่ก็คือปั่นพริกจะทำพริกเผาใส่น้ำมันลงบนกระทะไม่ได้ใช้ไฟแรงมากพริกที่ใช้ซื้อมาเท่าไหร่ก็ทำหมดไปถ่ายตอนต้มเส้นมาให้ดูเพราะตอนนั้นหิวมากตั้งหน้าตั้งตาทำแล้วก็กินให้ดู